สวัสดีค่ะ ช่องแม่แก้วสตอรี่ค่ะ คลิปนี้แม่แก้วพามาทำกับข้าวนะคะ ต้มหัวเอ่อผักกาดนะคะ ต้มหัวผักกาดใส่หมูนะคะ ใส่เนื้อหมูค่ะ ไปค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้แม่แก้วสตอรี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ช่องแม่แก้วสตอรี่ค่ะ คลิปนี้แม่แก้วจะพามาทำ เอ่อ ต้มจืด ผักกาดดองนะคะ แม่แก้วซื้อมาครึ่งกิโลเนาะ นี่ค่ะ เราก็จะมาล้างน้ำก่อนนะคะ ล้างน้ำเสร็จแล้วเราก็จะไปต้มใส่ หมูนะคะ ล้างหลายๆน้ำนะคะ ล้างเสร็จแล้วเราก็จะมา มาหั่นนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เมื่อเราหั่นเสร็จแล้วเราก็จะไปต้มน้ำลวกก่อนนะคะ ลวกประมาณสักห้านาทีนะคะ ประมาณนี้ก็ได้ ได้ที่แล้วค่ะเนาะ เราก็จะตักออกพักไว้นะคะ แล้วเราก็จะลวกหมูต่อนะคะ ลวกเพื่อจะเอาน้ำเปรี้ยวน้ำ ฉุนออกนะคะเนาะ นะคะ ได้เต็มถ้วยเลยค่ะ เราก็จะใช้ เนื้อหมูนะคะ ไม่ ไม่มีกระดูกหมูเราก็จะใช้เนื้อหมูนะคะ ประมาณสัก ห้าร้อยกรัมนะคะ อันนี้ก็ผักกาดก็ห้าร้อยกรัมนะคะเนาะ เครื่องปรุงก็จะมีนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีนะคะ มีเกลือ มีซีอิ๊วขาว มีพริกไทย เอ่อ บุบหยาบๆนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ ตอนนี้เราก็มา เอ่อ ลวกเนื้อหมูก่อนนะคะเนาะ เพื่อจะไม่ให้น้ำขุ่นนะคะเนาะ จะให้น้ำใสนะคะเนาะ หมูเรา เราลวกก่อนนี้มันจะสะอาดแล้วก็ทำไม่ให้น้ำขุ่นค่ะเนาะ ก็ ประมาณ ประมาณห้านาทีประมาณนี้นะคะ เราก็ตักออกพักไว้ค่ะเนาะ แล้วเราก็จะมาต้มน้ำ ให้เดือดแล้วเราค่อยใส่ เครื่องปรุงใส่หมูลงไปค่ะ ครัวแม่แก้วก็จะรกไปหน่อยนะคะ แต่ว่าเราทำกินแบบบ้านๆนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ นี่ค่ะ เราลวกหมูเสร็จแล้วนะคะ เราก็พักไว้นะคะ เราก็จะไปต้มน้ำกันค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราเตรียมเครื่องเสร็จแล้วเราก็มาต้มน้ำนะคะ ต้มน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ ใส่เกลือประมาณครึ่ง ครึ่งช้อนชานะคะ เพราะว่า ผักกาดอาจจะ เค็มนะคะ แต่เราล้างแล้วก็ลวกแล้วนะคะเนาะ แล้วก็ พริกไทยหนึ่งช้อนนะคะ ซีอิ๊วขาว ถ้าจืดเราจะเพิ่มไปอีกนะคะ เพิ่มความหอมไปอีกนะคะเนาะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อน แล้วก็กระเทียม กระเทียมหนึ่งช้อนนะคะ มี มีรากผักชีหรือว่าราก เอ่อ ขึ้นช่ายก็ใส่ได้นะคะเนาะ พอเดือดแล้วเราก็จะใส่เนื้อหมูลงไปเลยค่ะ เนื้อหมูที่เราลวกเอาไว้นะคะ เราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆ ครับ นี่เราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆ ไฟใช้ไฟกลางนะคะเนาะ ผักกาดเราลวกแล้วเราก็จะใส่ไปเลยค่ะ น้ำจะไม่ขุ่นนะคะ น้ำจะไม่ขุ่น น้ำจะใสนะคะเพื่อนๆ ลองทำดูนะคะ แม่แก้วเคยอยู่กับ คนจีนเนาะ นะคะ ช่วงนี้อากาศฝนตกค่ะ อากาศเย็นนะคะ เราก็จะ มาต้มน้ำซด ร้อนๆนะคะ เพื่อปรับอุณหภูมิร่างกายให้อบอุ่นนะคะเนาะ นี่ค่ะ เราก็จะตุ๋นไฟกลางไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราใช้ไฟแรงน้ำอาจจะขุ่นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ขนาดไฟอ่อนแล้วนะคะเนาะ ยังเดือดแรงขนาดนี้เลย น่าทานมากเลยค่ะเนาะ เพื่อนๆจ๋า อืม มีกระดูกหมูก็ใช้กระดูกหมูก็ได้นะคะ แต่เนื้อเรา เปื่อยยุ่ยแล้วก็ ทานได้ค่ะ ตุ๋นไปสักสามสิบถึงสี่สิบนาทีนะคะ นี่ก็ได้ประมาณ ยี่สิบนาทีแล้วนะคะเนาะ ตุ๋นให้ เนื้อเปื่อยนะคะ เมื่อเราตุ๋นได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที แม่แก้วจะใส่คนอร์ลงไปนะคะ แล้วก็ ผงปรุงรสนะคะ ผงปรุงรสสัก สักใครไม่ทานก็ได้นะคะเนาะ สักครึ่งช้อนชานะคะเนาะ แล้วก็โรย โรยผักลงไปค่ะ ต้นหอมกับ ใบขึ้นช่ายนะคะเนาะ ว่าแม่แก้วใส่ ใส่รากลงไปแล้วค่ะเนาะ ค่ะ ทีนี้ก็ เป็นอันเสร็จนะคะ ใส่คนอร์ไปก้อนหนึ่งค่ะเนาะ คนอร์รสหมูรสไก่ก็ได้ค่ะเนาะ ก็ไม่ใส่เท่าไหร่นะคะเนาะก็ประมาณนี้ค่ะไม่ขุ่นหรอกค่ะ ก็จะมีกลิ่นหอมมากเลยค่ะเนาะ เพื่อนๆจ๋ามาค่ะ อันนี้ก็ทำคลิปสอนลูกสอนหลานนะคะเนาะ แม่แก้วก็ มีความรู้แบบบ้านๆนะคะเนาะมา เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ แม่แก้ว ถือกล้องมือเดียวนะคะ หิวข้าวค่ะหิวข้าวมาค่ะ ถ้าหมูไม่นิ่มก็เคี่ยวไปอีกได้นะคะเติมน้ำไปเรื่อยๆนะคะเนาะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งในและต่างประเทศนะคะ Thank you so much my friend นะคะมาค่ะต้มหัวผักกาดนะคะหัวผักกาด กับเนื้อหมูนะคะตุ๋นไว้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชม คลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะงานบวชนะคะ